ครับคุณผู้ชมครับพบกับผมครับตู่ครับวิโรจน์พันหารกับ showroom onair ทาง YouTube นะครับอาจจะเห็นผมทาง YouTube บ้าง หายไปบ้าง แต่ส่วนใหญ่ผมจะอยู่ที่ Facebook นะฮะไปตามที่ Facebook showroom onair ได้นะครับ วันนี้อยู่กับ Ford Ranger นะครับซึ่งตัวที่เราจะขับกันในวันนี้ก็คือตัว Wildtrak นะฮะซึ่งเป็นตัว top model ราคาเขาอยู่ที่ 1,299,000 บาท ราคาต่างจากเดิมประมาณ 30,000 บาท 30,000 บาทเราได้อะไรบ้างนั้น หลายคนถ้าเคยดูหลายคนตามอยู่ก็คงจะรู้แล้วล่ะมันมีการปรับเปลี่ยนหลายคนเถียงกันอยู่ว่าเฮ้ยทำไมใช้รหัส T6 มันเป็นแค่ model change หรือว่ามันเป็นแค่ minor change หรือ big minor change เดี๋ยวไปลองขับแล้วสรุปกันผมมีโอกาสคุยกับวิศวกร คุยกับคนออกแบบ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปรายละเอียดว่าไอ้คำว่า T6 ของเขามันมาจากไหนแล้วมันคืออะไรกันแน่มันเป็น full model เขาบอกว่าเป็น third gen มัน third gen จริงไหมอ้าวเรามาดูหน้าตากันครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมขอให้ดูคร่าวๆก็พอนะฮะ ต้องบอกว่า Ford เนี่ยเขา ปรับคือตัวแชสซีถึงแม้ว่าจะเป็น ฐานเดิมคือใช้ T6 นะฮะ แต่ว่าเขามีการปรับใหม่หมดนะครับ มีการปรับใหม่หมด ซึ่งก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน คือชิ้นด้านหน้า ชิ้นตรงกลางคือชิ้นเดิมนะฮะ แล้วก็ชิ้นท้ายนะครับ ถามว่าพอเปลี่ยนเป็น 3 ชิ้นแล้วเขาบอกว่าความแข็งแรงเนี่ยไม่ด้อยกว่าเดิม เพราะว่าตัว material เนี่ยใช้ material เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในเรื่องความแข็งแกร่งเขาบอกเขารับรองได้นะครับ ว่าไม่มีความ แข็งแกร่งน้อยกว่าเดิม แต่มันยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าตัว T6 เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะมันยังอยู่ใน Raptor มันยังอยู่ในตัวของ Bronco มันยังอยู่ในตัวของ Everest นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้งานแต่ละอย่างมันแตกต่างกันเขาก็เลยแบ่งเป็น 3 ส่วนนะฮะถ้าผมจะชี้ให้ดูคร่าวๆนะฮะอันนี้ก็คือเขาจะแบ่งเป็นส่วนหัวส่วนหนึ่งนะครับ ตัวลำตัวเนี่ยคือเหมือนเดิมในเรื่องของตัวแชสซีนะฮะแล้วก็ตัวท้ายเนี่ยฮะก็จะสั้นยาวตามความเหมาะสม แต่ตัวเนี้ยจะต้องบอกว่าตัวล้อเนี่ยฐานล้อยาวขึ้น แล้วก็กว้างขึ้นนะฮะแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือขนาดของยางนะครับ ขนาดของยางเนี่ยที่เราเห็นคือ 255 65 R18 ของเดิมนั้นเขาจะเป็น 265 60 R18 เดี๋ยวเรามาดูกันพอเปลี่ยนแล้วมันขับเป็นยังไง เปลี่ยนแล้วมันขับดีขึ้นหรือวัตถุประสงค์การเปลี่ยนเพราะอะไร เดี๋ยวผมจะมีโอกาสคุยกับวิศวกรเขาแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับอ่ะเราก็เห็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตาเราก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงขนาดไหนเราก็ทราบกันแล้ว อยากให้เห็นอีกอย่างคือภายในห้องโดยสารครับ ค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเยอะเยอะ คืออย่างที่บอกมันเป็น full model change นะครับ เป็น gen ที่ 3 ของเขา เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนแปลงเยอะมากแล้วต้องบอกว่ามันน่าจะมีอะไรที่น่าตื่นตาเยอะ เดี๋ยวไปลองขับกันและที่สำคัญจะมีโอกาสขับออฟโรดด้วยนะครับ รวมไปถึง on-road นะครับ เดี๋ยวตามผมไปครับ โดยเฉพาะออฟโรดเขาบอกว่าเขามีในเรื่องของ โหมดการขับขี่แบบออฟโรด ที่ยกมาจาก Raptor เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้กลิ่นอายของ Raptor ในตัวนี้นะครับ ในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นครับอ่ะตามไปครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเรามาอยู่ที่เมื่อเช้าอยู่ภูเก็ต ตอนนี้มาอยู่ที่กระบี่ ใช่ไหมนะครับ ข้างหลังผมคือวันนี้เดี๋ยว เส้นทาง รถนะครับในตัวของ Ford Next Gen ในตัวของ Wildtrak นะครับ เส้นทางที่เห็นเนี่ยไม่ทราบใครชมอยู่นะฮะฝาก feedback เรื่องสัญญาณเสียงในเรื่องของอะไรต่อมีอะไรเนาะว่าสัญญาณเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมีคำถามอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วเดี๋ยวช่วงเย็นผมขับแล้วเดี๋ยวผมจะสรุปอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้อยากให้ลองในเรื่องของเส้นทางที่เป็นเส้นทางออฟโรดนะครับ เราจะเห็นเขามีทั้งหมดประมาณ 9 สถานีนะฮะ ประมาณ 400 กิโลเมตรนะฮะอันนี้ก็จะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่400 กิโล
404 กิโลเมตรขออภัยประมาณ 4 เมตรนะฮะก็พูดง่ายๆคือ Wildtrak ตัวเนี้ยเขา มีการ ระบบเคลื่อนสี่ล้อที่เคยอยู่ในตัวของเตอร์ ก็จะมีเรื่องของ sand mode ที่เราเห็นเนี่ยนะฮะเรื่องของ sand mode ในเรื่องของ mud mode ในเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปลองกันว่าคือพูดง่ายๆมันมีความละเอียดเยอะขึ้นนะฮะสำหรับตัว Wildtrak ที่เราจะลองตัวเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่อง 2.0 เทอร์โบคู่นะครับแล้วก็ เราก็จะได้ลองในสภาพและที่สำคัญคือตอนนี้ฝนมันตกด้วยนะครับ
ครับพี่โตเราก็ไปมาจากสถานีออฟโรดแล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่โรงแรมที่พักของเราแล้ว
ครับ อือฮึ อือฮึก็กลับไปภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็คือเราขับ on-road มานะฮะแล้วก็สลับกันขับแล้วก็ไปขับสถานีออฟโรดขับมาจากภูเก็ตก็ผ่านกระบี่พังงาแล้วตอนนี้เรากำลังวนกลับ ต้องบอกว่า อ่ะคุยกับโจ้ก่อนโจ้ถือพวงมาลัยอยู่ก็ คือวันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกกับ Ford Next Gen แล้วตัวที่ขับก็คือเป็น
ฟอร์ด ใช่
Wildtrak นะฮะ Wildtrak ก็จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะฮะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์ 10 สปีด
10 speed
นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเดิมเกียร์เดิมแต่เขาบอกว่ามีการปรับจูนนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่อาจจะดูลดทอนลงไป
ครับ
แต่พละกำลังที่ขับเป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเครื่องคือตัวเนี้ย ก็จะเป็นเครื่อง 210 แรงม้า ที่ 3,750 รอบนะฮะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาสามารถรองรับ B20 นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด อ่ะพอพูดถึงเรื่อง performance เรื่องของเครื่องยนต์ โจ้ขับเอา on-road ก่อนเป็นไงบ้าง
On-road ความรู้สึกคือเงียบขึ้นนิ่มนวลขึ้น
อืมอืมอืม
แต่รู้สึกว่ามันจะมีอาการโคลงๆอยู่บ้างบางจังหวะ
อืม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 
นะ
พอม้ามันถูกตอนลงไปนิดนึงเพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับทางฟอร์ดเขาบอกว่าในเรื่องของ emission ก็ดี
อ่ะ
ในเรื่องของอะไรต่างๆก็ดีตรงเนี้ย รู้สึกว่ากำลังมันหายไปไหม
ไม่หายเลยครับพี่
ไม่หายไม่รู้สึกเลยเนาะ
ไม่รู้สึกไม่รู้สึก
เออเออเออผมก็คล้ายๆกับโจ้นะคือขับ สิ่งที่สัมผัสเลยว่าเรารู้สึกว่ามันนุ่มนวลขึ้น
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่า ในเรื่องของเงียบห้องโดยสารเงียบขึ้น นะฮะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมแปลกไปคือน้ำหนักพวงมาลัย ผมมีความรู้สึกว่า ยังไม่มีโอกาสเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะคุยกับทางวิศวกรของฟอร์ดในเรื่องของพวงมาลัยผมมีความรู้สึกว่าพวงมาลัยน้ำหนักมันไม่เบาเหมือนตอนแรก
อืม
รู้สึกว่าพวงมาลัยเหมือนแบบ character มันจะ เป็น character ของรถกระบะ
ครับ
คือก่อนหน้าเนี่ยฟอร์ดเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าถูกไหมตอนนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแต่เราจะมีความรู้สึกว่าพวงมาลัยเขาค่อนข้างจะแบบเบาแล้วก็ขับสบายแต่ตอนนี้เรามีความรู้สึกว่าน้ำหนักมันเยอะขึ้นผมไม่รู้ผมคนเดียวว่าโจ้รู้สึกไงพวงมาลัยน้ำหนักพวงมาลัย
ใช่ครับ ผมยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถามว่าหนักขึ้นกว่าเดิมไหมมีความรู้สึกเหมือนกันนะว่าหนักขึ้น
อ่า ก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการในเรื่องของบุคลิกหรือเปล่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยก็คือขนาดยาง
อ่า
เขาลดขนาด คือยัง รัศมีเท่าเดิมแต่เขาลดความกว้างของหน้ายางไป
ครับ
จากสเปคเดิมเนี่ยเขาเคย ใช้ก็คือ 265
อ่า
ใช่ไหมฮะ 265 65 R18 ตอนนี้เป็น 255 หน้ายางก็แคบลงผมไม่แน่ใจว่ามันมีส่วนในเรื่องของ
55
การรู้สึกเรารู้สึกว่ามันโค้งขึ้น เรารู้สึกอย่างนั้นนะฮะ แล้วก็ ในเรื่องของ on-road โจมีอะไร
On-road ยังไม่เท่าไหร่คือฟังก์ชันต่างๆเรายังไม่ได้แบบได้ทดลองเท่าไหร่นะพี่
อืม อืม
อย่างในเรื่องของจอ command ตรงกลางหรือฟังก์ชันต่างๆเนี่ย
อืม
ต้องอาศัยการเรียนรู้นิดนึงตอนนี้ก็คือทำตามที่เขาบอก
แต่ต้องยอมรับว่าในเรื่องของดีไซน์
อ่า
ทั้งภายนอกหรือภายในโดยเฉพาะภายในเนี่ยต้องบอกว่าณวันเนี้ยถ้าพูดถึงในเรื่องของ
ครับ
gadget ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆอ่ะ เขาน่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เขาทันสมัย
ในเรื่องของรถกระบะ
เขาทันสมัยแล้วเขาเป็นค่ายที่พูดง่ายๆว่าล้ำหน้ามาก็คืออย่างตัว
อ่า
Voice Command
อ่าอ่า
อันเนี้ยก็ยังใช้งานง่าย
อ่าค่อนข้างง่ายเลยอย่างโจ้ลองสั่งการหน่อยดิ
อ่ะ อุณหภูมิ 24 องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น 24
อ่าเขา
เนี่ย
ก็ตั้งให้เลย
สมัยก่อนพอมันเป็นภาษาอังกฤษยังไม่มีเวอร์ชันภาษาไทยนะพี่ต้องไป
อืม
climate
อ่าอ่าอ่า
temperature อะไรมันลงรายละเอียดเยอะแต่คราวเนี้ยคือ
อ่าฮะ
shortcut ได้
แล้วเขาไม่ต้องมาพูดอย่างบางค่ายต้องพูดฮัลโหลนู่นนี่นั่นไม่ต้องมีคำบังคับก็คือสั่งการได้เลย
ฮัลโหลอย่างงู้นอย่างนี้ สวัสดีอะไรเงี้ยไม่ต้องมี คืออันนี้มันต้องกดแต่ว่าอันนั้นมัน guideline มันเป็น
อ่า
touchless
อืม
อันนี้เรายังต้องกดเป็น voice command อยู่
อืม
ที่เราจะใช้ก็ถือว่าใช้งานง่ายขึ้นเดี๋ยวผมลองอยากลองดู
ครับ อืม
เปิดกระจก
โปรดลองอีกครั้ง
อันนี้ไม่ได้
อืม
ก็จะมีคำสั่งที่ไม่เหมือนกันในแต่ละยี่ห้อ
ก็ ก็ต้องศึกษากันนิดหนึ่งแล้วก็พวกนี้มันจะเป็นเหมือน AI เรียนรู้ด้วย
ครับ
กับคำพูดเพราะว่าบางครั้ง การออกเสียงของเราอะ ใช่ไหมฮะว่ามันอาจจะไม่ชัดเจนหรือคลุมเครือ
หากต้องการโทรออก
นะครับ
กล่าวโทรออกและตามด้วยชื่อผู้ติดต่อหากต้องการฟังเพลงกล่าวเล่นและตามด้วยเพลง
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือ จอตัว information เนี่ยก็มีขนาดใหญ่
ก็พูดง่ายๆว่าขนาดเท่ากับตัว iPad ไซส์ปกติแหละ
อันนี้คือจอ infotainment ผมกำลังหมายถึงจอตัวจอ
infotainment อ๋อจอตัวนี้
information ตัวนั้นมัน 8 นิ้ว
แบบนิ้ว
ก็ค่อนข้างจะชัดเจนและเห็นอะไรค่อนข้างจะชัดเจนโดยเฉพาะตอนเราขับออฟโรด
ครับ
นะฮะมันก็ทำให้เราดูง่ายขึ้น สังเกตอะไรง่ายขึ้นอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือว่า บางครั้งเนี่ยพอรถรุ่นใหม่ๆเราเห็นอ่ะพูดง่ายๆตอนนี้รถรุ่นใหม่ๆผมมีความรู้สึกว่า มัน ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ อิทธิพลมาจากเทสลาเยอะ
ครับ
คือจะเป็นจอ command ล้วนๆแล้วแทบจะไม่มีปุ่มเลย
จอ command ตรงกลาง
แต่ฟอร์ดอ่ะเขายังเก็บปุ่มที่เราใช้บ่อยๆ อย่างเช่นปุ่มในเรื่องของแอร์ในเรื่องของเครื่องเสียงนะฮะ
ปุ่มแอร์ยังมีอยู่
มันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่า เราใช้งานง่ายอยู่ อันนี้ต้องบอกว่า เออเขายัง เก็บในสิ่งที่สำคัญเอาไว้ ถ้าพูดกันง่ายๆฮะ แล้วก็จอชัดมาก
จอชัดมากใช่
คือกล้องก็ชัดมาก คือมันต้องไปด้วยกันนะ คือจอชัดกล้องไม่ชัด
ก็หมดความหมาย
ก็ หรือว่ากล้องชัดจอไม่ชัดก็จะไม่ไปด้วยกัน จอตัวกลางนี่ต้องบอกว่าชัดมาก แต่สิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของรอยต่อของเกียร์ที่เราสังเกต ก็ยังไม่ smooth นะ
ยังไม่ smooth มัน
จังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็ยังมีรอยต่อให้เราเห็นอยู่ แล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มไหม
ซับแรงผมว่าเขาซับแรงดีมากเลยครับพี่โต
ผมตอนเนี้ยผมมีความรู้สึกเท่าที่จับอารมณ์มาคือถ้าเราขับรถกระบะสี่ประตูนะ
ครับ
เรามีความรู้สึกว่าตัวเนี้ย ถ้าในเรื่องความนุ่มนวลนะ
อืม
ผมว่าเขาน่าจะเด่นสุดเลยนะ ในขบวนกระบะสี่ประตูด้วยกัน
คือมันไม่ได้นิ่มแบบไม่อะไรแต่อันนี้นิ่มแล้วก็ firm
นุ่มนุ่มแล้ว firm แต่ว่าอย่างที่ผมติงว่าบางครั้งถ้าเราขับเร็วแล้วเราเปลี่ยนเลนหรือเข้าโค้งอะมันโยนไปหน่อย
นุ่ม firm มันมี firm
เออซึ่งตรงเนี้ยผมถึงบอกว่า มันมีผลจากหน้ายางหรือเปล่าที่มีขนาดเล็กลง คราวนี้ไอ้หน้ายางที่มันมีขนาดเล็กลงเนี่ย เรายังไม่ได้คุยกับทางวิศวะของฟอร์ดว่าเหตุผลคืออะไร
ครับ
นะฮะเดี๋ยวเรา ลงจากขับแล้วเดี๋ยวเราคุยกับเขาอีกทีหนึ่งในเรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยหรือในเรื่องของหน้ายางอะไรพวกเนี้ยแล้วเราจะมาตอบอีกทีหนึ่ง แล้วก็ อย่างสิ่งที่เราบอกก็คือค่อนข้างจะ ผมชอบการออกแบบนะ โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารนะ
เขามี story แต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นที่จับประตูเปิดประตูเนี่ย
อืม อ่า
อะไรยังไงเนี่ย
คือฟังก์ชันการใช้งานง่ายแล้วก็ มันเยอะ คือแต่ก่อนถ้าเป็นรถสไตล์อเมริกันหรือรถยุโรปอ่ะ
ครับ
จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับในช่องเก็บของที่วางนู่นที่วางนี่
อืม
อย่างตัวช่องเก็บแก้วน้ำเนี่ย เขาก็ดู
เขาซ่อนได้
ดีไซน์ดูมีอะไรเยอะขึ้นนะ หรือว่ามือจับเปิดประตูจากภายในอย่างเงี้ย ก็ดูมีอะไรเยอะขึ้น แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ก็ใช้งานง่ายนะฮะ
พี่ตู่เนี่ยชอบภายในทุกอย่างนะ
อืม
ยกเว้นอยู่อย่างเดียว ที่ปรับ belt
นี่เลย
เออ
เออ ผมก็ไม่เข้าใจ
ที่จะติก็มีแค่อันนี้อันเดียวนะ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึง
ไม่ทำมาให้
ไม่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ของเก่าได้
ของเก่ามีไงของเก่ามีไง
ของใหม่ไม่ได้
คือถ้าเกิดของเก่าไม่มีเนี่ยเรายังไม่เท่านี้นะ
อื
อันนี้ก็ติดนิดเดียว
ก็เลยมีความรู้สึกว่าโดยเฉพาะคนตัวเล็กอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมีปัญหาว่า belt เนี่ย มันจะเข้ามารั้งที่คอ
ใช่
นะฮะ อันเนี้ยผมติงเกือบทุก
ทุกเจ้าของพี่
เจ้าที่เป็นเลย แต่อันเนี้ยที่น่าเสียดายคือเขาเป็นตัวท็อปไง
ใช่
นะมันควรจะตรงนี้ได้ แล้วก็ ในเรื่อง on-road รวมๆนะเท่าที่เราขับประมาณ100 กว่าโลผมว่ามันอยู่ที่ตรงนี้ ออฟโรดอะเป็นไง
ออฟรถกี่ฟังก์ชันอะไรต่างๆในเรื่องโหมดการขับขี่เนี่ย
อืม อืม
เขาได้มาจากตัวรุ่นพี่เขาอย่าง Raptor
อืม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  ก็คือ วันนี้โชคดีด้วยที่ฝนมันลงมา
ฝนตกฝนตก
สภาพถนน ออฟโรดสภาพทางออฟโรดพวกนี้มันก็เป็นออฟโรดจริงๆและยางก็เป็นยางเดิมๆ คือเขามีโหมดเยอะขึ้น
ครับ
โหมดย่อยเยอะขึ้น ก็ทำให้เราขับขี่เลือกใช้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็พูดถึงเลือกใช้ง่ายเนี่ยปุ่มต่างๆมันใช้ง่ายนะ
อ่า
มันใช้ง่ายมากเลยตัว command ต่างๆจะกดหน้าจอก็ดีและการแสดงผลก็ดี ตัวเนี้ยมันทำให้ ใช้งานง่ายอ่ะพูดง่ายๆใช้งานง่ายแล้วก็ถือว่าลูกเล่นเยอะขึ้น นะ แล้วก็อุปสรรคต่างๆก็แต่ออฟโรดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เด่นมากๆเลยความนุ่มนวลตัวนี้มันสะท้อนกับตอนที่เราขับออฟโรด
ช่วงไอตัวปีนบนหินนะพี่
เออ
มันซับแรงดีมาก
มาซับใช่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 ตรงนั้นนะมันค่อนข้างจะชัดเจนในส่วนของ ออฟโรดนะ คือ จะบอกว่า แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือแบบ เรามองว่ามัน ผมจะบอกว่าอะไรนะ เราควรจะ รวมๆนะพอพูดถึงไม่ใช่แค่ออฟโรดนะพอรวมๆแล้วอะ ก่อนขับอะเราคาดหวังอะไรแค่ไหน
อ่า
เออเออเออโจคาดหวังอะไรแค่ไหน
คิดว่าน่าจะดีกว่าตัวเดิมเยอะไหม
เออแต่พอขับแล้ว
มันก็โอเคแต่ถามว่ามันต่างจากตัวเดิมเยอะหรือเปล่ามันก็ไม่เยอะแต่ว่าสิ่งที่มันมาเนี่ย มันช่วยให้รถมันเด่นมากขึ้นอย่างในเรื่องที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
โหมดในการขับขี่เนี่ยของเดิมเนี่ยมันต้องไปหมุนนู่นนั่นนี่ตั้งยาก
อืมอืม
อันเนี้ยหมุนแล้วปุ๊บแสดงหน้าจอ
อันนี้ก็คือเรากดปุ่มขับสองขับสี่
กดหน้า
แล้วก็พอไอตัวฟังก์ชันย่อยจะเป็นหมวด sand หมวด mud หมวดอะไรเนี่ยก็ใช้บิดเอาที่หน้าจอ
บิดเอาใช่
ก็จะแสดงหน้าจอหมดทุกอย่าง ทุกอย่างก็จะแสดงที่หน้าจอแล้วจอมันใหญ่ก็มองชัดเจน ก็
ก็โดยรวมๆแล้วก็ถือว่า โอเคนะพี่สำหรับตัว Ford Ranger ใหม่
อืมอืมก็ถือว่าค่อนข้างจะ ดีอ่ะคือณวันนี้ก็ต้องบอกว่า ในคลาสเนี่ย เขาน่าจะเป็นผู้นำเออเออเออในแง่ฟังก์ชันในแง่อะไรต่างๆนะ
ผู้นำในตลาดได้
แต่ว่า เขาเรียกอะไรนะในระยะยาว
ระยะยาวเรายังไม่รู้
ต้องดูอีกทีต้องดู
ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง
อืม
นะครับก็เดี๋ยวไปดูเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆอย่างเรื่องล้อเดี๋ยวเราไปคุยกับทีมวิศวกรของเขาอีกทีหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปรวมๆกันอีกทีครับ
สรุป ครับผม
ครับ คุณผู้ชมครับก็มีโอกาสขับทั้งออฟโรด ประมาณ 4 กิโลในช่วงของออฟโรดอย่างที่เห็นแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ on-road ก็มีโอกาสคุยกับคุณโจ้เปรมศักดิ์นะครับ ต้องบอกว่าสิ่งที่สัมผัสอย่างคนถามก่อนเลยว่าขนาดยางมันเปลี่ยนไป แล้ว feeling มันเป็นยังไงบ้าง แรงม้าแรงบิดที่หายลงไป แล้ว feeling มันเป็นยังไงบ้าง เอาอันแรกก่อนเลยในเรื่องของแรงม้าแรงบิดที่หายไปความรู้สึกไม่รู้สึกว่า มันอืดอาดยืดยาดออกตัวกลับทำได้ดีขึ้นนะฮะออกตัวทำได้ดีขึ้น อันนี้คือจุดเด่นหนึ่งนะฮะอีกจุดเด่นหนึ่งคือห้องโดยสาร ค่อนข้างจะกว้างขวางขึ้นนะครับ แล้วก็เงียบ นุ่ม อันนี้คือจุดเด่นอีกจุดหนึ่งในเหตุผลในการที่เปลี่ยนยาง ผมมีโอกาสคุยกับเขาแล้วเหตุผลในการที่เปลี่ยนยางคือ dimension เขาต้องการ dimension เท่าเดิม เขาต้องการเน้นความนุ่มมากขึ้นนะฮะหมายความว่า รถประเภทนี้คือ 4 ประตู Wildtrak option เต็มๆอย่างนี้ เขาต้องการความ comfort มากกว่านะฮะแต่เขายืนยันว่าในเรื่องของหน้าสัมผัสยาง ในเรื่องของความ firm เหมือนเดิม แต่โดยส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ารถมันโยนโยนนิดนึงนะฮะเมื่อใช้ความเร็วสูง แต่รถมันเกาะนะ แต่มันโยนนิดนึง อันนี้คือสิ่งที่เราสัมผัสได้ แต่สิ่งที่อยู่ในโหมดออฟโรดที่ตื่นตาก็คือว่ามันมีโหมดย่อยให้เราเลือกเล่นเยอะขึ้น ใช้งานได้ง่ายขึ้นฟังก์ชันการใช้งานบนมือ การเปลี่ยนนะฮะแล้วก็การใช้ touch screen พวกนี้ง่ายขึ้นเข้าใจง่ายขึ้นแล้ว Ford ยังเข้าใจคนส่วนใหญ่ คือไม่ใช่ทุกอย่างอยู่ในจอหมด แต่ปุ่มที่สำคัญสำคัญการปรับเครื่องเสียงการปรับอุณหภูมิ ก็ยังใช้คำสั่งด้วยเสียงได้ใน Sync 4หรือว่าจะ touch screen ได้ หรือว่าจะใช้ปุ่มได้ ซึ่งตรงนี้มันยังอำนวยความสะดวกหรือว่าเป็น friendly กับคนใช้นะฮะอันนี้คือจุดที่ ชอบพูดง่ายๆ จุดที่ชอบจุดที่เด่นของเขานะครับ รหัสตัวถังหลายคนบอกว่าเฮ้ยแล้วมันเป็น T6 เนี่ยมันเป็น T6 มันคือ minor change big minor change ไหม ผมมีโอกาสคุยกับฝรั่งทั้งดีไซเนอร์ทั้งวิศวกรเขาก็บอกว่าไอ้คำว่ารหัส T6 เนี่ย มันคือรถไซส์นี้นะฮะก็คือ one ton pick up เนี่ยไซส์ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เป็น body on frame ไม่ว่าคุณจะอีก 10 ปี 20 ปี หรือถอยไป 5 ปี 10 ปี 20 ปี ถ้ารถยังเป็นไซส์นี้แล้วเป็น body on frame ก็ใช้รหัส T6 เขายกตัวอย่างว่ารถหลาย ๆ โมเดลที่มีการเปลี่ยนแม้กระทั่งตัวถังหมดเลยเป็นอลูมิเนียมหมดเลย ก็ยังใช้รหัสเดิมอยู่ อันนี้คือรหัสของ Ford เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเข้าใจนะฮะของคนทั่ว ๆ ไปอาจจะเข้าใจเฮ้ย T6 มันคืออันนี้ไหม อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ มันคือ all new จริง ๆ มันคือการออกแบบใหม่หมด อย่างที่บอกแชสซีถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเดิม แต่มีการขยับนะฮะเป็น 3 นะครับ อย่างที่บอกในเรื่องของเครื่องยนต์มีการปรับจูนใหม่นะครับ แรงม้าลดลงแรงบิดลดลงในเรื่องของ pollution นะครับ แต่ว่าความสนุกสนานในการขับขี่ไม่ได้ลดลง แล้วก็ point จริง ๆ คือตัวนี้ต้องบอกว่าเพิ่มเงินประมาณ 30,000 บาทกับสิ่งที่คุณได้หน้าตา แล้วก็ภายในที่ค่อนข้างจะบอกว่าล้ำสมัย แล้วก็ระบบสั่งการในเรื่องของระบบ Connect ของ Ford Pass ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวคงต้องมาคุยกันอีกทีหนึ่งเพราะรายละเอียดมันเยอะมากนะฮะมันเวลาเราน้อยเกินกว่าที่จะเข้าไปเจาะลึกในระบบพวกนี้ แต่รวมๆอย่างที่ผมบอกคันนี้น่าจะเหมาะกับการเดินทาง น่าจะเหมาะกับความ comfort มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครคาดหวังว่ามันจะขับสนุกขึ้น ขับมันขึ้น firm ขึ้น อันนี้น่าจะไม่ใช่ point ของตัวเจ้า Wildtrak คันนี้ครับ